เนิร์ดรีวิว
私が話してるのは人間？
怪物。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันอาทิตย์
ไม่ไอวันอัดเราวันอาทิตย์
อ๋อไม่ใช่วันโอเค
แต่ไอเขาจะดูวันไหนก็ได้แล้วแต่เขาเออนะ
เราลงวันไหนก็ได้ โอเค สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์
สวัสดีทุกคนครับ
ไม่ใช่เช้าด้วยบ่าย
บ่ายแล้วตื่นตื่นตื่น
โอเคภาพยนตร์
<laughs> เออ
เรื่องนี้นะก็จะเป็นภาพยนตร์ที่เราจะมารีวิวกันนั่นก็คือ
ครับ
Monster นะครับผลงานการกำกับของผู้กำกับ
ครับ
skill สุดยอดสุดล้ำค้ำโลกนะฮะอย่าง
อันนี้คืออวยอยู่หรือว่ายังไงคุณต้องการจะส่งให้อะไรให้ผม
ผมอวยอยู่ hirokazu koreeda นะฮะก็เป็นผู้กำกับที่บอกได้เลยว่าเป็นที่สุดแล้วของการทำหนังที่เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะแล้วก็ทำหนังที่เกี่ยวกับชีวิตของคนในสังคมเล็กๆเป็นคนที่มีความละเมียดละไมเรื่องนี้แต่รอบนี้นะกับภาพยนตร์เรื่องนี้มีความพิเศษหลายอย่างนะเรื่องแรกเลยนะนั่นก็คือโคเรดะไม่ได้เป็นคนเขียนบท
เออ ครับ แล้วเขาเป็นใครครับ
เขาเป็นผู้กำกับไอ้สัส เขาไม่ได้เป็นคนเขียนบทนะฮะคนเขียนบทเนี่ยก็คือยูจิซากาโมโตะ
ครับ
นะครับคนนี้เป็นใครนะครับเป็นคนเขียนบทในตำนานนะฮะผลงานเด่นๆนะก็คือเมื่อหนังเมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนที่ผมยังตัวแอะๆอยู่เลยนะฮะ Crying Out Love in the Center of the World
อืม
อันนี้เป็นผลงานที่เด่นที่สุดเขาแล้วแหละแต่จริงๆมันมีผลงานอื่นด้วยแต่
อืม อ่าฮะ
มันเป็นผลงานในประเทศเราอาจจะไม่ได้ยินมากแต่อันนี้เป็นภาพยนตร์ที่สมัยเด็กผมก็ได้ยินคนเขียนบทเนี่ยที่ชื่อว่าคุณยูจิซากาโมโตะเนี่ยก็เขียนบทภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Monster ขึ้นมาเนี่ยได้รางวัลด้วยนะได้รางวัลบทยอดเยี่ยมในเทศกาลหนังเมืองคานนะครับแล้วก็มีความพิเศษเพิ่มอีกนิดนึง
อ่ะเรื่อง
นะฮะบทประพันธ์เพลงเนี่ยยังเป็นผลงานที่สุดท้ายนะก่อนการเสียชีวิตของ
ริวอิจิซากาโมโตะ
ถูกต้องครับเป็นนักแต่งเพลงภาพยนตร์นะแต่งเพลงในภาพยนตร์หลายเรื่องนะฮะ
ครับ ญี่ปุ่นก็มีต่างประเทศก็เคย
ทั้งญี่ปุ่นทั้งต่างประเทศนะไม่ใช่อย่าใช้คำว่าเคยเลยใช้คำว่าหลายหลายเรื่อง
อ่าฮะ อ่าฮะ
แกก็แต่งนะอย่างเช่น The Last Emperor นะฮะจักรพรรดิครั้งสุด้ท้ายนะฮะ
โอ
The Revenant นะฮะอันนี้ใหม่หน่อยเป็นบุคคลในตำนานของวงการเพลงประกอบภาพยนตร์ของญี่ปุ่น
ครับ อ่ะ
มา
เรามาคุยกันถึงเรื่องย่อสักนิดนึงกันนะครับแต่เอาจริงหนังเรื่องนี้ถึงต่อให้เราย่อสักแค่ไหนนะถ้าเป็นไปได้อยากให้ผ่าน
ได้
part นี้ไปเลย
ได้เดี๋ยวผมย่อให้เองเพราะให้เฮียได้ย่อนะแม่งเกือบทุกคนแน่นอนนะอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวผมย่อให้ผมฝึกเรื่องย่อมาจากในห้องน้ำเมื่อคืนแล้ว
ไอสัตว์นั่งนั่งยอง
นะ ย่อมาเลยผมย่อมาแล้ว Monster นะฮะเป็นภาพยนตร์ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆนะฮะที่ญี่ปุ่นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะฮะก็ได้ค้นพบว่าลูกชายตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกๆบางอย่างซึ่งก็หาสาเหตุยังไม่ได้จนกระทั่งไปพบว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
อ่ะ ครับ เออ อ่ะฮะ อืมอืม อืม ครับ
ที่เกิดขึ้นจากคุณครูในโรงเรียนก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยก็เริ่มต้นไปสืบหาว่า
อืม
อ้าวตกลงโรงเรียนจะรับผิดชอบยังไงใครเป็นคนทำทำไปเพื่ออะไรทำเพราะอะไรนะครับแต่หลังจากที่เริ่มสืบหาไปสักพักเนี่ยก็ได้พบว่าเรื่องราวเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่แกคิดและสุดท้ายกลายเป็นว่าใครก็ตามก็มีมุมมองของตัวเองอยู่เสมอ
อืมฮึ อืม ครับ
นะครับนี่คือ Monster นะพูดได้แค่นี้พูดได้แค่นี้เพราะผมเนี่ยบอกให้เลยว่าผมดูตัวอย่างหนัง Monster ปุ๊บก็ตามสไตล์ดูตัวอย่างหนังญี่ปุ่นทีไรจะเจออยู่2ทางแยกรู้แม่งเกือบทั้งเรื่องเลยกับไม่รู้เหี้ยเลยนะฮะเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไปเจอในโรงหนังคุณด้าเป็นยังไงบ้าง
อืม อ่ะ ผมอ่ะเป็นแฟนของอาจารย์โคเรดะเป็นผู้แฟนผู้กำกับหนังเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่เพราะด้าร้องไห้ทุกเรื่อง
โอ้คือ
ดูกี่เรื่องร้องไห้หมด
อ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ไปทางนั้นแหละนะฮะแล้วผมก็เป็นคนรักเจ้าลัทธิผู้แพร่เผยแพร่ลัทธินี้ส่งคุณอ้ำ
ใช่แล้วผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆจนผมรู้สึกว่าคนคนหนึ่งมันจะเขียนบทเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับครอบครัวแบบเนี้ยได้ไปตลอดกี่เรื่องวะ
นะฮะ เออ <laughs> แล้วก็พอไปดูด้วยความคาดหวังว่าอ่ะผู้กำกับคนนี้จะทำอะไรให้เราดูอีก
จะให้อะไรดูตัวอย่างรู้เรื่องไหม
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอเคจบ
ผมเป็นคนหนึงก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
กูเนี่ยลืมละลืมด้วยกูลืมด้วย
อ่ะ แล้วก็พอไปดูปุ๊บโอ้มันเป็นหนังที่เต็มไปด้วยลูกเล่นสับหลอกความนู่นนี่นั่นที่มันแบบ มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมดูไปจนถึงก่อนจะ1 ใน 3ของเรื่องเอ๊ะทำไมตรงนี้มันแหว่งไปวะเอ๊ะมันมีปัญหาการตัดต่อเปล่าวะเอ๊ะนู่นนี่นั่นเอ๊ะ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 ไปเรื่อยๆ
แล้วไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยฮะ
ไม่คือกำลังดื่มด่ำไปกับภาพยนตร์ไงแต่มันก็จะมีบางเหมือนกับจุดสะดุดอ่ะ
อ๋อโทษ จุดสะดุด
เออเออเอออีกแป๊บแป๊บกูเดินของกูอยู่อีกอีกแล้วอ่ะ
โอ้
กูเลยแบบ
ใครถีบ
ไม่รู้ <laughs> ข้างหลังก็บอกว่าไม่รู้
นะ เอาไม่ใช่
ไม่ใช่ตอนแรกก็เลยอ่ะโอ้วางใจเป็นกลางก่อนเอาเป็นว่าดูไปเรื่อย
รอดูก่อนว่าจะมาไม้ไหน
อ่ะ มาไหมไหนเออนะแต่พอถึงจังหวะฟึ๊บอ่า
เริ่มฮุกเริ่มอะไรได้
กูเก็ตแล้ว
คุณต้องค่อยๆบรรยายให้ผู้ชมฟังหน่อยเพราะว่าคุณอึกอักอึกอักเองเนี่ยคือคุณรู้สึกอยู่คนเดียวตอนนี้ภาพในหัวคุณเนี่ยมันเป็นการ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
spoil แล้วแต่คุณจะพ้นออกไม่ได้
อ่า ไม่ผมพยายามทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบเดียวกับผมอ่ะ
มันจะมีจุดหนึ่งแล้วมัน
มันก็รู้สึกได้แต่ขณะเดียวกันให้คุณดูไปเรื่อยๆแหละแล้วคุณจะรู้เองว่ามันมีเหตุมีผลของมันอยู่อ่า
คือถ้าผมจะเสริมของคุณด้าก็คือว่าถ้าคิดเหมือนกันนะ
ครับ อืม
มันก็คือว่าตอนเข้าไปโรงหนังเนี่ยเราไม่รู้ว่าพอเราไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรเราเข้าไปดูด้วยความรู้สึกว่าเราชอบผู้กำกับคนเนี้ย
อืม ครับ
พอเราเข้าไปเสร็จเราก็โดนเขาพาทัวร์
ใช
คราวนี้ไอ้การที่โดนเขาพาทัวร์เนี่ยมันสะดุดอยู่แล้วเพราะว่าไอ้ต้องบอกก่อนภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าแบบราโชมอนนะครับ
่ อืม อ่า
เล่าแบบ Vintage Point ก็คือหลายๆมุมมองจากเหตุการณ์เดียวกัน
ครับ ครับ
นะตัวละครหนึ่งตัวละครนำเสนอมุมมองของตัวเอง
อืมฮึ
นะครับดังนั้นเนี่ยพอมันเป็นหลายมุมมองเนี่ยมันจะต้องถูกเล่า ทีละมุมมอง
อ่า
คราวนี้มุมมองแรกก็คือมุมมองที่ผมเล่าให้ฟังตอนที่เรื่องย่อไป
ครับ
แต่มุมมองที่2 3 4เนี่ยผมอยากให้คุณไปดูในโรงหนังเอง
อืม อืม
ซึ่งมันก็เกิดอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์เดียวกันแหละเป็นแกนหลักเดียวกันแต่ลายล้อมด้วยมุมมองที่แตกต่างกันออกไปจากประสบการณ์ของคนที่แตกต่างกันออกไป
อืม ใช่ ใช่
นะครับคุณด้าเนี่ยพูดในเชิงประมาณว่าอาจจะอาการเดียวกันก็คือพอไม่รู้เรื่องเข้าไปนั่งเสร็จไม่รู้ว่าอะไรคือจุดหักเห
อือฮึ
หรือเหตุการณ์สำคัญของเนื้อของหนัง
ใช่
สมมุติว่าเราไปดูหนังเรื่องก็อดซิลล่า
อือฮึ
เรารู้อยู่แล้วว่าไอ้จุด act สุดท้ายเนี่ยก็อดซิลล่ามันต้องทำอะไรสักอย่างเข้าใจใช่ไหม
ใช่
นะเราจะรอดังนั้นเนี่ยพอเราจะรอนั่นหมายความว่ามึงต้องพากูขึ้นเขาให้สูงที่สุดใช่ไหมใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เพื่อให้กูอ่ะไปอยู่บนจุดสูงสุดในตอนที่ก็อดซิลล่ามันออกแต่คือพอเป็นหนังโคเรดะแบบเนี้ย
อืม
ด้วยความที่ตัวอย่างหนังก็ไม่บอกเข้าไปดูก็ยังอื่นๆอยู่
อ่าฮะ
ว่า ซ้ายขวาหน้าหลังจะไปไหนวะแต่พอเริ่มหลุด act ของคุณแม่ปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
แล้วไปต่อตัวละครที่2ตัวละครที่ 3ปุ๊บเนี่ยเรื่องมันเริ่มกลมกล่อมแล้ว
อ่าฮะ อ่า
เรื่องมันเริ่มกลมกล่อมแล้ว
อ่าฮะ
มันก็จะมีจุดที่ช็อกเหมือนกันเป็น
อือฮึ
twist เล็กๆซึ่งผู้กำกับเก่งมากในการที่ซ่อนไอ้
อือฮึ
twist เนี่ยเอาไว้
อือฮึ
ไม่ให้เราเห็น
หรือจุดหนึ่งที่ผมอยากให้สังเกตคือจุดที่มีตัวละครเด็กล้ม
แล้ว
ตอนแรกเราคิดว่าเด็กล้มมันก็คือเด็กล้มอะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเราได้เห็นอีกภาพเหตุการณ์หนึ่งจากอีกมุมมองหนึ่งเราจะรู้ว่าไอการที่เด็กคนนั้นมันล้มอะมันมีสิ่งที่เป็น
อีกมุมหนึ่ง
consequence จากสิ่งหนึ่งอยู่ก่อนหน้านั้นเพียงแต่มันถูกนำมาเล่าในช่วงหลังจากนั้นงงไหม
ไม่งงไม่งง
แต่เอาเป็นว่าคือมันจะทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ยภาพจากคุณที่คุณคิดว่าเด็กล้มมันก็แค่เด็กซุ่มซ่ามคนหนึ่งที่ไหนได้มันไม่ใช่เด็กซุ่มซ่ามแต่มันมีอะไรบางอย่าง
มันมีมากกว่านั้น
มากกว่านั้น
Monster เนี่ยพูดอะไรเยอะไม่ได้
ใช่
เอาเป็นว่ารีวิวไว้ประมาณนี้
ครับ
ให้เห็นภาพว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันน่าสนใจ
อืม ครับ
คราวนี้เอาเนื้อเรื่องที่ก่อน
อ่ะฮะ
เอาบรรยากาศการดูที่ก่อนคุณอยากจะให้ใครเป็น MVP ของภาพยนตร์เรื่องนี้
ผมมีสองมุมนะ
อันนี้ว่าสองคน
มีสองคนแหละ
เอ้
<laughs>
ย
แต่มอง
เอาเบอร์หนึ่งมาก่อนขอเบอร์
แบบคนละมุมอ่ะ
ขอเบอร์หนึ่งก่อน
ครู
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 ผู้ชายใช่ไหม
ใช่
ผมจำชื่อได้พอดีคุณโฮริคุณคิดว่านี่คือ
อืม
MVP ของคุณเลย
ใช่
เล่นได้มีมิติมากมี depth ทางการแสดงที่ดีไม่ว่าเป็นฉากไหนก็ตามถูกไหม
มัน คืออย่างนี้มันอย่างที่บอกอ่ะคือตัวละครเนี้ยถ้าเกิดเรามองจากมุมสายตาของตัวละครหนึ่ง ที่ไม่ใช่ตัวเขาเองอ่ะ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอเรามาได้ดูด้านลึกของตัวละครนี้จริงๆเราจะพบว่า
มันน่าเศร้ากว่าที่คิด
นั่นแหละเฮ้ยเรามองตัวละครนี้เปลี่ยนไปคืออะอย่างที่บอกอะคือสุดท้ายแล้วสิ่งที่หนังเรื่องนี้พยายามสื่อให้เรารู้คืออย่ามองคนแค่เปลือกหน้าอย่ามองคนแค่เพียงภายนอกแล้วตรวจตัดสินเขาไปก่อนว่าเขาเป็นคนแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ที่ไหนได้คือคุณยังไม่ได้รู้จักปูมประวัติเขาดีพอเนี่ยแหละ
แต่ประเด็นคือเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปนั่งซักประวัติใครใช่ไหมฮะ
ใช่
Watch History นะฮะตา
ถูกต้อง ใช่
มภาษาอังกฤษที่ราชการบางที่แปล
จะ
ซักประวัติ
ซักประวัติกัน
อ่ะ
เอออ่ะและอีกคนหนึ่ง
ก็ อีกคนใคร
ผู้อำนวยการ
โอ้คุณชอบคนแบบนี้นะ
ไม่ผมถึงบอกมันคือสองมุมมุมหนึ่งคือตัวละครที่เป็นตัวละคร main อีกมุมหนึ่งเป็นตัวละครที่เรามองเหมือนกับดูไม่ได้น่าจะสำคัญอะไรแต่เมื่อมันเล่าบางท่อนบางตอนของชีวิตของนางอ่ะ
พอมันติด
อ๋อ
critical แล้ว
มันทำให้เราอย่างที่บอกอ่ะมันทำให้เราบอกว่าไอตอนแรกเรามองตัวละครนี้เหมือนมันไม่น่าจะเป็นตัวละครที่สร้างความสำคัญต่อเนื้อหาแต่ที่ไหนได้สุดท้ายแล้วกลายว่าตัวละครนี้มันมีปมอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆและมันเกี่ยวโยงกับโอ้ออกหนังได้อ่ะ
มันได้เลย โอเค
ใช้คำนี้แล้วกัน
โอเค
อ่าโอเค
อ่ะของผมเนี่ย
อือฮึน้องเด็กป่ะ
ผมให้น้องเด็กน้องเล็ก
อ่า
เล่นละเอียดมาก
อือฮึ
ละเอียดมากอายุน้อยด้วยแล้วก็ผมเนี่ยบอกได้เลยว่าน้องเขาเป็น
อือฮึ
MVP ของผมเลยเพราะว่าคนที่อายุแค่นี้แล้วเล่นได้ขนาดนี้เนี่ยโตไปจะเป็นยังไง
อือฮึ อืม อืม
สูตรยา ไม่ใช่
โตไปเป็นแมคเคนยู
ไม่ใช่
<laughs> เอ้าไม่ดีตรงไหน
ก็ดีก็ดีดีแต่คือเล่นดีจริงเล่นดีจริงคือ detail รายละเอียดต่างๆเนี่ยการรับส่งบทระหว่างน้องเล็กกับน้องโตเนี่ย
เออเออ เออ เออ
รู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือ
กับ
ไอ้ประเด็นในใจบางอย่างที่น้องเล็กเขาเก็บเอาไว้เนี่ยการแสดงมิติทางสายตาต่างๆแม้ว่าอายุแค่นี้นะก็อยากรู้เหมือนกันว่าลุงโคเรดะเขามีความสามารถพิเศษอะไรในการจัดการกับเด็กเพราะเขากำกับเด็กมาหลายคนละ
อืม เขาเป็น influence ในด้านของภาพยนตร์เด็กอ่ะ
มันน่ากลัวน่ากลัวมาก ใช่คือแต่เด็กที่อยู่ในมือเขาเนี่ยปังนะ
โอ้โห อ่า อืม อืม
ปังนะแต่คือจะไปต่อหรือเปล่านี้ก็อยู่ที่เด็กใช่ไหมฮะแต่
ปัง อีกเรื่องหนึ่งอ่าใช่
ถ้าให้อีกสักคนผมลังเลอยู่ระหว่างคุณครูโฮลิ
กับ
คุณแม่
อ่า
คุณแม่จริงๆก็คุณแม่แต่คุณแม่เนี่ยมันมีประเด็นอย่างนี้
อ่ะ อืม ว่า
part ของคุณแม่
อืม
เหมือนจะ main แต่มันมีช่วงเวลาหนึ่งที่ part คุณแม่มันก็หายไปอยู่
อย่างที่บอกอ่ะคือมันคือความกระท่อนกระแท่นที่เกิดขึ้นในช่วงองค์แรกมันเลยเป็นผลจะเป็นผลอะไรบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อตัวละครคุณแม่ไหมก็ใช่คือผมที่ผมไม่ได้พูดถึงตัวละครแม่แล้วเป็น MVP เนี่ยเอาจริงผมมองอย่างนี้นะคือคนที่เล่นตัวละครนะคือการที่ไม่รู้ว่านางรู้หรือเปล่าว่านะว่านางจะกลายเป็นบทที่ถูกสุดท้ายมันจะถูกกลืนหายแต่ขณะเดียวกันมันคือตัวละครที่ส่งเว้ยส่งให้ทุกคนไปเกิดข้อสงสัยใน sector ถัดไป
ซึ่งสำคัญ
ใช่สำคัญ
แล้วก็เล่นดีเล่นดีแต่เสียดายตรงที่ว่า
อืม
มันมี
องค์ประกอบของความอินอ่า
part บางส่วนที่มัน drop ลงไปเอาจริงๆคือนักแสดงเด็กมันเด่นขึ้นมาแหละนักแสดงเด็กมันเด่นขึ้นมาก็เลยทำให้แบบว่าองค์ประกอบของแม่มันหายไป
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง ก็ถูกต้อง
แต่จริงๆคนโตเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
คนโตมันจะเป็น character แบบเด็กผู้ชายที่แบบว่ามีความทุกข์ๆนิดนึงอ่ะอมทุกข์
กำลังตั้งคำถามกับตัวเองนี่โคเรดาเก่งนะเอาความทุกข์ใส่ปากเด็ก
อ่า ครับ ใช่
สรุป
อืม
นะสรุป Monster เป็นภาพยนตร์ที่ให้พอสรุปผมให้คะแนนเลย
อืม อืม
ผมเรียกได้ว่าเป็น10 เต็ม 10อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ภาพยนตร์ที่ให้ครบทุกมิติ
ครับ
ของความสงสัย มิติทางการแสดงมิติทางเรื่องภาพแสงสีเสียงนะฮะแล้วก็เรื่องของบทลำดับการจัดการบทแล้วก็เรื่องบทพูดต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า
อือฮึ อืม
Monster เนี่ยถือว่ายืนหนึ่งสำหรับผมเรื่องหนึ่งเลยในหลาย
ครับ ครับ
ๆ เรื่องที่ผมเคยให้10เต็ม10มา
ครับ
ฉะนั้นผมยืนยันนะครับใครที่อันนี้ก็พูดเหมือนเดิมนะใครที่นักเรียนฟิล์มใครที่ชอบดูหนังมากๆแล้วก็ obsess กับหนังที่มีบทเจ๋งๆแบบที่ผมเป็นเนี่ย
อือฮึ อ่าฮะ
ผมยืนยันว่า Monster เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมได้คอมเมนต์ให้คุณไปดู
ครับผมให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่10เต็ม10เช่นกันครับเพราะว่าอันนี้
เป็นแฟนคลับ
เอาจริงๆนะคืออย่างที่ผมบอกอะแฟนคลับก็จริงอะแต่มันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ผมจะให้10เต็ม10กับ
ถูกต้อง
อาจารย์อะอย่างล่าสุดโบเกอร์ที่คุณอ้ำให้10เต็ม10เหมือนกันแต่ผมเองก็ยังมองว่า
คุณติด
มันมีอะไรบางอย่างที่ผมมันยังไม่ impact เราได้มาก
อาจจะมาจากความเป็นแฟนคลับเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมเพราะคุณคาดหวังไว้มากกว่านั้น
หรือเปล่าไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ เราอาจจะเอางี้เราอาจจะไม่ได้อินไปกับตัวละครบางตัวละครขนาดนั้นเราเลยแบบอาจจะไม่ได้แบบรู้สึกกับมันมากแต่เรื่องเนี้ยคือผมมองอย่างนี้นะความรับผิดชอบของตัวละครของนักแสดงเนี่ยคือทำได้ดีมากๆแต่ถามว่าสิ่งที่โดดเด่นยิ่งกว่าการแสดงคือการลำดับเรื่องราวซึ่งผมให้มิติตรงเนี้ยในมุมที่สูงมากๆเพราะผมมองว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยถ้าเกิดเรามองแบบวิธีการลำดับถ้าเกิดเขาลำดับแบบอย่างที่ภาพยนตร์มันต้องการเสนอจริงๆอ่ะการตัดต่อด้วยนั่นอ่ะหมายถึงการถ่ายทำนะเป็นไปไม่ได้สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้อง planning ไว้ก่อนเลยคุณต้องจัดการคิดไว้ก่อนเลยว่า step 1คุณต้องการเล่าเรื่องของอะไร step 2เล่าเรื่องของอะไร step 3เล่าเรื่องของอะไรและถ่ายทำโดยที่มันก็ต้องต่อเนื่องไปจนถึงจุดหนึ่งแต่พอถึงเวลาที่จะต้องมานั่งเรียบเรียงเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้คุณต้องมานั่ง editor อีกนึกออกไหม
ซึ่งอันเนี้ยถือว่าเรื่องนี้ถือว่าเนียน
อืม เนียน
เนียนกริบเลยในทุกๆมุมเหมือนกับตั้งกล้องไว้ประมาณ10ตัว
ใช่ ถูกต้อง อืม
แล้วก็บอกว่าไอ้กล้อง3 4 5เนี่ยมึงไปอยู่
อืม
act นี้นะกล้อง1
ใช่
2 3มึงรอสำหรับ act นี้นะแล้วไอ้
ใช่
footage คนละกลุ่มกล้องเนี่ยก็คือคนละทีมเลย
เออ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่งั้นหรอก
เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่คือความจริงคือเรื่องราวของการที่คุณจะต้องประสานการทำงานระหว่างผู้กำกับคนเขียนบทและ editor ต้องทำงานร่วมกันและเอาจริงถ้าเกิดใส่ส่วนของ part ริวอิจิสกาโมโตะที่มาทำเพลงเนี่ยผมว่าก็มีส่วนด้วยเช่นกัน 3-4 ส่วนเนี่ยคุณจะต้องมาทำให้ทุกอย่างมันกลมเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ง่ายเลยแล้วผมเองอะพอเป็นคนที่ทำ editor เป็นเนี่ยผมให้ค่ากับสิ่งนี้มากๆผมรู้สึกว่าคืออย่างที่ผมบอกอะคือตอนแรกผมดูแล้วมันจะมีความสุขอยู่เรื่อยๆแต่ผมพอผมดูองค์2องค์3ปุ๊บอ๋อมันเหมือนกับการที่เราหาจิ๊กซอว์ไว้มันมีจิ๊กซอว์ที่แบบเราต่อที่มุมหัวมุมหัวมุมหัวมุมจนครบแล้วแต่ไอ้ตรงกลางๆเนี่ยมันก็จะมีจุดที่เรารู้สึกว่า
มันหวงไปแล้วมันไปเติมที่อื่น
เอออันนี้ใช่บอกว่าอันนี้ใช่บอกว่าเนี่ยแหละมันคือองค์สององค์สามมันคือการที่มาทำตรงสิ่งนี้อะคือการที่ป๊อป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 จนกลายเป็นหนึ่งภาพใหญ่ แล้วมันกลายเป็นหนึ่งภาพใหญ่ที่ผมรู้สึกว่าคือผมพยายามหาข้อตินะเอาจริงพอดูจบเนี่ยผมยังตอนแรกผมไม่ถึงให้10ด้วยซ้ำแต่ผมยังรู้สึกว่าแต่พอมานั่งคิดไปเรื่อย
ให้มันตกตะกอนนิดนึง
พอตกตะกอนคิดนึงมันกลายว่าหนังนี้มันค่อยๆทำให้ผมแบบเพิ่มคะแนนให้มันไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่านี่มันคือหนึ่งในงาน masterpiece คือความ perfect อย่างหนึ่ง
มึงต้อง
ที่อาจารย์
อาจารย์
โคริดะเคยทำให้เราดู
โคเรดะเคยทำ กูจะบอกว่ามึงต้องหยุดตัดต่อได้ละแล้วมึงไปแต่งเพลงแทน
เออ
ไปแต่งเพลงมึงจะเผื่อมึงจะได้อินเรื่องการแต่งเพลง
แล้ว อ่ะ โอเคแล้วเพจนี้ชาแนลนี้มึงจะอยู่ยังไง
เออ เออโทษโทษโทษโอเคอ่ะวันนี้นะ Monster ให้ 10 เต็ม
โอเค
10ทั้งคู่นะยังไงก็ไปชมกันได้นะต้องขอขอบคุณนะฮะมงคลภาพยนตร์นะขอบคุณมากๆนะครับที่ชวนไปดูหนังไอ้ขอบคุณดิ
ครับ นะครับ ครับผม เอาขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณมากๆนะครับที่ชวนไปดูหนังสนุกๆเรื่องนี้นะฮะ
กูกำลังเคลิ้มอยู่เลย
เออ
นะ
ก็ Monster นะฮะ10 เต็ม 10 recommend มากๆนะครับกับ
เป็นหนึ่งในหนังที่
Double Thumb Up
nerddo ทั้งคู่นะครับอยากชวนไปดูกันนะครับคุณเป็นคอหนังดราม่าเรื่องนี้คือหนังห้ามพลาดคุณเป็นเด็กฟิล์มอย่างที่พ่อบอกคุณไปดูวิธีการทำภาพยนตร์หนึ่งเรื่องแม่ง
ยืนยัน เออ
perfect มากๆเรื่องนี้
แม่งดีมากๆ
3อ่ะอีกมุมหนึ่งคุณเป็นคนดูทั่วไปนะแต่อยากจะได้เสพศิลปะทางภาพยนตร์
ที่มันค่อนข้างลุ่มลึกที่มันเขาเรียก
ลองเปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองได้ดูอะไรที่มันแบบ
ภาษาอีกภาษาเขาเรียกว่ารุ่มรวย
อะไรอย่างรุ่มรวยนะ
เออ <laughs> รุ่มรวยมันคือความแบบ
โอเค
enrichment อ่ะ
อะไรอย่างนั้นอ่ะลองไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับอยากจะให้ไปดูนะฮะและ
อ่ะ ครับ Monster
แน่นอนผมมองว่ายังไงเป็นหนังแห่งปีของผมแน่นอนโอเคครับ
ก็ประมาณนี้วันนี้ลาไปก่อนพบกันกันนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ